สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
<laughs> ขออนุญาตมาเยี่ยมชมโอ้วันนี้มีสามเออสองไซส์กับอีกหนึ่ง เดียวผาด
เดี๋ยวผ่านมีมีมีหลายตัวแต่นี้ฝนตกทั้งวันเลยออกมาน้อยหน่อย
อ๋อใช่ฝนตกเนาะ วันนี้มีราคายังไงบ้างครับพี่
อันนี้ลงเยอะเลยครับ แปดร้อยห้าสิบไซส์นี้
ลงโอ้ลงเยอะมาถึงราคา
ลงเยอะเลยราคาลงเลยทุก
ราคาลงแปดร้อยห้าสิบ
ราคาลงไปเยอะ ใช่
โอ้โห
นี่ของเก่านั้นน่ะแต่ก่อนขายตัวละพันหนึ่งร้อยตอนนี้เหลือแปดร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่ใช่เหลือแปดร้อยห้าสิบ
ครับ
เออยังว่าเมื่อก่อนล่าสุดถามพันนิด
ใช่พันนิดๆอันนี้ลงแล้วสู้เขาแล้วมันมันเยอะตอนนี้ปีนี้
ๆของเยอะเพราะว่าส่งออกไม่ได้เหรอพี่หรือยังไง
ครับ น่าจะประมาณนั้นด้วย
อ๋อส่งออกไม่ได้ด้วยของเยอะ
นี่จะ นี่จะเล็กหน่อย
อันนี้กี่นิ้วพี่สองนิ้ว
สองนิ้วครับ
สองนิ้วแปดร้อยห้าสิบ แล้วถ้าอันนี้ล่ะครับ
ก็อาจจะไม่ถึงดีบางทีอาจหย่อนหย่อนหน่อยประมาณนิ้วนิ้วแปดนิ้วเก้าสองนิ้วครับ
อ๋อ นิ้วแปดถึงสองนิ้วโดยประมาณ
ใช่อย่างนี้ก็ตัวประมาณ ตัวละหนึ่งพันกับหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยอันนี้คือสองนิ้วกว่าไม่ถึงสองห้าเนาะ
ใช่สองนิ้วกว่า ไม่ถึงครับประมาณสองสอง
สองสองอ๋อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับประมาณสองสองครับสองนิ้วกว่าๆอ่าไม่เกินสองนิ้วนะครับอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบโอ้โหราคาลงเยอะมากเลย
ใช่ แปดร้อยห้าสิบพอ ลงเยอะเลย อืดมากปีนี้แย่
โอ้ปีนี้เอ่อเต่าแย่ลง
แย่ครับ
อืม
ทุกแย่แทบทุกอย่าง
อืมน่าจะแย่ทุกอย่างพี่ไม่น่าใช่เฉพาะเต่า
ใช่แย่ทุกอย่าง
แล้วเลียวผาดล่ะพี่
ไซส์นี้ไซส์นี้ห้านิ้วห้านิ้วกว่าครับขายอยู่ตัวละ สี่พันแปด
สี่พันแปดห้านิ้วกว่า
ครับ นี่ก็ลงเยอะ
อืม
นี่ประมาณห้านิ้ว ห้านิ้วได้หน่อย
อืมห้านิ้วห้านิ้วกว่าๆนะชุดนี้สี่พันแปดร้อย
แล้วก็มีไซส์เล็กกว่านี้ก็มีตาม ตามราคาครับ
อ๋อไซส์เล็กกว่านี้ก็มีอีก
ใช่นี่ห้านิ้วครึ่งอ่ะ
ห้านิ้วครึ่งอ๋อห้านิ้วครึ่ง
ใช่ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็เกือบหกพันน่ะเกือบเกือบหกพันอันนี้เหลือสี่พันแปด
เออ สี่พันแปดลงมานิดนึงประมาณสักสองพัน
ได้เลยครับ
โอ้ตกใจราคานี้มากแปดเหลือแปดร้อยแล้วอ่ะ
ใช่
แปดร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้ท่านใดสนใจเลี้ยงก็ราคาจับต้องได้ง่ายขึ้นอืมจับต้องได้ง่ายขึ้น
ราคาลงจับต้องได้ใช่ นี่อากาศไม่ค่อยดีเลยหงอยๆหน่อยมันเลยไม่ได้ไม่ได้ออกจากกระบะเลย
ผม ไม่ได้ถามร้านข้างในเห็นแบบเยอะมากผมว่าน่าจะเป็นเกือบหลักเกือบพันตัวมั้ง แสดงว่าราคาลงกันหมดเลยเนาะ
มันก็อยู่ที่บางร้านด้วยครับ
อืม
ก็น่าจะราคาใกล้เคียงกันหมดแหละ
อืม
พอขืน มารอเก็งราคาก็พอดีติดมือเยอะ
ใช
ขายได้ขายกำไรแทบจะไม่เหลือเลยนี้
่ อืม ไซส์นี้ก็ได้นะสำหรับคนที่กลัวกลัวเลี้ยงไซส์เล็กไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่
ไซส์นี้ดีกว่านะครับบวกอีกนิดหน่อยก็ปลอดภัยขึ้นนะครับ
ใช่